สวัสดีผู้เข้ารับการอบรม ไอ ซี ยู Refreshing ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนา นราปัญญากุล หัวหน้าหน่วยบริการ Non-Invasive และห้องปฏิบัติการศูนย์หัวใจและหลอดเลือด วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการพยาบาลผู้ป่วยที่ใส่ Cardiac Device และการเฝ้าระวังค่ะ วัตถุประสงค์ของเลคเชอร์ในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้พยาบาลเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องต่างๆ ในกลุ่ม Cardiac Device ที่ใส่ในร่างกายผู้ป่วย และอยากให้พยาบาลเนี่ยมีความรู้ในการดูแลผู้ป่วยที่ใส่อุปกรณ์ Cardiac Device นะคะ อย่างถูกต้อง และที่สำคัญค่ะ เพื่อให้คำแนะนำผู้ป่วยก่อนกลับบ้านได้อย่างถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำศัพท์นี้กันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในสากลทั่วไป ซี ไอ อี ดี ค่ะ ย่อมาจาก Cardiac Implantable Electronic Device หรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดฝัง จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Pacemaker ค่ะ เป็นเครื่องควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ สอง ไอ ซี ดี ค่ะ Implantable Cardioverter Defibrillator เป็นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ สาม ซี อาร์ ที Cardiac Resynchronization Device ค่ะ เป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจสำหรับผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรังค่ะ เครื่องแรกนะคะ Permanent Pacemaker หรือ พี พี เอ็ม ค่ะ เครื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ลักษณะก็คือ Pacemaker แบบ Single Chamber คือใส่หัวใจห้องเดียวค่ะ หรือแบบ Dual Chamber ก็คือการใส่ lead ไปที่หัวใจ สอง ห้องค่ะ Indication ในการใส่นะคะ ในกลุ่มคนไข้ที่มี Symptomatic เรื่องของ เอส เอ Node Disease ค่ะ เรื่องของ เอ วี Node Disease ไม่ว่าจะเป็น Sick Sinus Syndrome หรือคนไข้ที่เป็นกลุ่ม HOCM กลุ่มคนไข้ Complete Heart Block Dilated Cardiomyopathy ค่ะ แล้วก็ Long คิว ที Syndrome นี่ก็คือภาพการใส่เครื่อง Pacemaker นะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะใส่ตรงตำแหน่ง Subclavian Vein นะคะ โดยที่จะเอาสาย lead ลงไปในตำแหน่งห้องหัวใจ หากวางตรงตำแหน่งทั้ง Right Atrium และ Right Ventricle ทั้งสองห้อง เราจะเรียกมันว่า Dual Chamber ค่ะ แต่หากเราเห็น lead ตรงตำแหน่งห้องเดียวนะคะ เราจะเรียกมันว่า Single Chamber ค่ะ สำหรับเครื่องถัดไปนะคะ เอ ไอ ซี ดี ย่อมาจาก Automate Implantable Cardioverter Defibrillator ค่ะ เป็นเครื่องที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือมันเป็นการเอา Defibrillator เนี่ยเข้าไปอยู่ในตำแหน่งหัวใจของเรานะคะ สามารถทำในการ detect tachyarrhythmia แล้วก็ทำการรักษาได้ด้วยค่ะ ฟังก์ชันของมันนะคะ สามารถเป็นทั้ง pacing แล้วก็สามารถทำ cardioversion แล้วก็ defibrillator ได้ค่ะ Indication ในการที่ต้องใส่ เอ ไอ ซี ดี นะคะ ในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของ ventricular arrhythmia ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น วี ที วี เอฟ คนไข้ heart attack นะคะ แล้วก็ survive sudden cardiac arrest long คิว ที syndrome คนไข้ที่เป็น Brugada syndrome หรือแม้กระทั่งคนที่เป็น congenital heart disease ที่ส่งผลทำให้เกิด sudden cardiac arrest ค่ะ ลักษณะของเครื่อง เอ ไอ ซี ดี นะคะ เครื่องจะค่อนข้างใหญ่กว่า pacemaker ค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่า จะใส่ตรงตำแหน่งใต้ผิวหนัง ตรงบริเวณ shoulder ของคนไข้นะคะ จะมีสาย lead lead ก็จะเป็น lead ที่ค่อนข้างใหญ่กว่า pacemaker โดยทั่วไปค่ะ เพราะเป็น lead ที่จะต้องส่งกระแสไฟฟ้าในการช็อคไฟฟ้าหัวใจในกลุ่มคนไข้ tachyarrhythmia ค่ะ และอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ซี อาร์ ที ซี อาร์ ที ดี ค่ะ ย่อมาจาก Cardiac Resynchronization Therapy นะคะ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องใช้สำหรับคนไข้ที่เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเรื้อรัง โดยต้องมี indication ดังนี้ค่ะ จำเป็นจะต้องมี New York Heart Association Functional Class ตั้งแต่ สามถึงสี่ ขึ้นไป ร่วมกับมี Congestive Heart Failure นะคะ สอง ก็คือ แอล วี Dysfunction อี เอฟ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม คิว อาร์ เอส กว้างมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเปอร์เซนต์ร่วมกับมี Left Bundle Branch Block สี่ Survival มากกว่า หนึ่ง ปีค่ะ ในกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้นะคะจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาโดยการใส่เครื่อง ซี อาร์ ที หากคนไข้กลุ่มนั้นมีความเสี่ยงในเรื่องของ tachyarrhythmia ด้วยเนี่ย ก็จะปรับอัปเกรดเป็น ซี อาร์ ที ดี ค่ะ คือการใส่ defibrillator function defibrillator เข้าไปในเครื่องนี้ด้วย เราจะเรียกมันว่า ซี อาร์ ที ดี ค่ะ ลักษณะของเครื่องก็จะเป็นค่อนข้างใหญ่คล้ายๆกับเครื่อง เอ ไอ ซี ดี นะคะ เครื่องนี้ตำแหน่งก็คือวางอยู่ตรงตำแหน่งใต้ผิวหนังเหมือนเดิมนะคะ โดยที่จะมี lead ทั้งหมด สาม อัน สาม เส้นนี้นะคะ จะไปวางตรงตำแหน่งไหนบ้าง อันแรกก็คือวางตรงตำแหน่ง right atrium นะคะ อันที่สองวางตรงตำแหน่ง right ventricle และอันที่สามนะคะ วางตรงตำแหน่ง coronary sinus เพื่อเปรียบเสมือนว่าเป็นการทำงานกระตุ้นหัวห้องหัวใจด้านซ้ายนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเตรียมผู้ป่วยก่อนเข้ารับการทำ ซี ไอ อี ดี implantation นะคะ ก็คือใส่เครื่องกระตุ้นต่างๆในกลุ่มที่พูดกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ว่าเราจะมีการเตรียมตัวผู้ป่วยยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ แพทย์เนี่ยจะต้องมีการแจ้งให้ผู้ป่วยรับทราบถึงความจำเป็นในการใส่เครื่องกระตุ้นต่างๆนะคะ โดยอธิบายถึงโรค แผนการรักษา วิธีการทำ พร้อมถึงภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ สอง จะต้องให้คนไข้มีการเซ็น consent form นะคะ สาม มีการถอดเครื่องประดับฟันปลอมก่อนเข้ารับการทำหัตถการ สี่ ซักประวัติในเรื่องของตัวทวนสอบในเรื่องของประวัติแพ้ยาและแพ้อาหารนะคะ ห้า คนไข้จะต้องจำเป็นจะต้อง เอ็น พี โอ ก่อนทำหัตถการ สี่ถึงหก ชั่วโมง หก Clean and shape บริเวณที่ทำหัตถการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหล่ขวาหรือไหล่ซ้าย โดยปกติเนี่ยเราจะเข้าตรงตำแหน่งที่ข้างที่คนไข้ไม่ถนัด หากคนไข้ถนัดขวา ก็จะเข้าตรงตำแหน่งไหล่ซ้ายนะคะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการติด red dot บริเวณที่ทำหัตถการนะคะ เพื่อที่จะลด infection นะคะ แปด นะคะ on saline lock หรือ ไอ วี fluid ตามแผนการรักษาในแขนข้างที่ทำหัตถการนะคะ เก้า นะคะ เตรียม medication ในกลุ่มของ antibiotic นะคะ ให้ สามสิบ นาทีก่อนทำหัตถการ และเตรียมอีกหนึ่งตามไป cath lab ค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการทำหัตถการเหล่านี้นะคะ เฉลี่ยเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของการทำหัตถการนะคะ หลังเสร็จเนี่ย คนไข้จะได้รับการดูแลที่วอร์ดหรือ ไอ ซี ยู ตามแผนการรักษาของคุณหมอต่อไปค่ะ หลังทำหัตถการเราต้องดูอะไรคนไข้บ้างนะคะ ใน หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ เราจะมีการดูแลเฝ้าระวังตามดังนี้ค่ะ immediately care นะคะ ก็คือเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดค่ะ แล้วก็เตรียม pre-discharge care นะคะ คือเตรียมการให้คำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยก่อนกลับบ้านค่ะ โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ การเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดนะคะ หรือการใส่เครื่อง ซี ไอ อี ดี ทั้งหมดเนี่ย awareness complication ที่เราสำคัญและต้องดูแลก็คือ หนึ่ง เรื่องของ bleeding hematoma ค่ะ บริเวณแผลที่ทำหัตถการ ไม่ว่าจะเป็นไหล่ด้านซ้ายหรือไหล่ด้านขวา สอง ลักษณะของการเกิด pneumothorax หรือ hemothorax เราสามารถดูได้จากฟิล์ม chest ค่ะ สาม cardiac tamponade ดูได้จากอาการคนไข้เป็นหลักค่ะ และ สี่ lead dislodgement ค่ะ ก็คือดูได้จาก การ monitor อี เค จี หากว่า อี เค จี ไม่ capture ตามที่เราตั้งเครื่องไว้ค่ะ เราต้อง awareness แล้วก็แจ้งแพทย์โดยทันทีค่ะ ต่อไปจะเป็นการดูแลผู้ป่วยหลังทำหัตถการแบบ routine post op care นะคะ ในกลุ่มที่ใส่ cardiac implantation นะคะ ก็คือ หนึ่ง bed rest คนไข้ แปด ชั่วโมงค่ะ เป็นอย่างน้อย หรือ overnight จนถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ สอง record vital sign post op นะคะ สาม ทำ อี เค จี สิบสอง lead เป็น baseline ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบดูว่าหลังจากใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจหรือเครื่องกระตุกหัวใจมาแล้วเนี่ย มันเป็นไปตามโปรแกรมที่ตั้งไว้หรือเปล่า สี่ นะคะ ทำฟิล์ม chest X-ray ที่วอร์ดนะคะ เพื่อประเมินภาวะ pneumothorax นะคะ ห้า นะคะ ใส่ arm sling ตลอดทั้งคืนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เนี่ยยกมือเหนือหัวไหล่นะคะ แล้วก็ หก นะคะ เมื่อหากมี pressure dressing เนี่ยก็คือทักค้างเอาไว้ตลอดทั้งคืนนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของ bleeding และ hematoma ค่ะ หลังครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากการทำหัตถการนะคะ เราก็จะเตรียม pre-discharge คนไข้ในวันรุ่งขึ้นค่ะ เราจะมีการเช็คแผลนะคะ เพื่อดูว่าแผลมี bleeding hematoma หรือเปล่า หากแผลไม่มี bleeding hematoma นะคะ เรานำ pressure dressing ออก โดยที่นำ gauze ที่ปิดเป็น pressure dressing ออกเท่านั้นนะคะ เราจะไม่แกะแผลมาทำแผลเด็ดขาด และคุณหมอจะนัดดูแผลเองนะคะ โดยนัด appointment ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันในการทำหัตถการค่ะ สอง คือเรื่องของยาจำเป็นจะต้อง continue post op antibiotic ตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ และในกลุ่มคนไข้ที่มียาทานประจำเดิมก็สามารถกลับมาทานยาประจำเดิมได้ตามปกติค่ะ สาม นะคะ คนไข้จะได้รับการทำ chest X-ray ในท่า พี เอ และ lateral ค่ะ เพื่อดู position ของ lead ให้มั่นใจว่า lead ไม่ได้หลุดหรือเลื่อนออกไป สี่ จะมีการทำเช็คเครื่องนะคะ โดยบริษัทจะเข้ามาเช็คเครื่องก่อนคนไข้กลับบ้าน ห้า คนไข้จะได้รับ ไอ ดี card นะคะ ซึ่งระบุชื่อคนไข้ แพทย์ผู้ทำหัตถการ ชื่อรุ่น แล้วก็ชื่อเครื่องนะคะ รวมถึงวันที่ทำหัตถการ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนไข้ในการเดินทาง แล้วก็เป็นข้อมูลในการรักษาต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นคำแนะนำและก็การปฏิบัติตัวหลังจากที่คนไข้ใส่เครื่องกระตุ้นหรือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก หัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน สอง การจำกัดการเคลื่อนไหวของแขนข้างที่ทำหัตถการ สาม การดูแลแผลผ่าตัด สี่ การตรวจตามนัด ห้า การรับประทานยาและอาหาร หก การเดินทางค่ะ การให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะ เราจะให้คำแนะนำคนไข้ดังนี้ค่ะ สองถึงสาม วันแรกหลังทำหัตถการนะคะ คนไข้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติค่ะ กิจกรรมที่ควรงดในช่วงแรกนะคะ ก็คือกีฬาบางประเภท เช่น การตีกอล์ฟ การทำการเล่นเทนนิส การว่ายน้ำ การดำน้ำนะคะ แล้วก็ห้ามยกของหนักมากกว่า ห้า กิโลในในหนึ่งเดือนแรกนะคะ กิจกรรมที่ต้องออกแรงดึงหรือผลักแรงๆ หรือไม่แม้กระทั่งกิจกรรมที่ต้องปลูกต้นไม้ ขุดดิน ทำสวนนะคะ ยังต้องงดในช่วงแรกอยู่ค่ะ สอง คือการจำกัดการเคลื่อนไหวของแขนข้างที่ทำหัตถการหรือข้างที่ผ่าตัดนะคะ แพทย์เนี่ยโดยปกติแล้วจะเลือกผ่าตัดหรือใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจในแขนข้างที่ไม่ถนัด แต่ถึงอย่างไรก็ตามเรายังจำเป็นจะต้องจำกัดการเคลื่อนไหวเพื่อป้องกันสายนำไฟฟ้าหรือลีดหลุดออกจากตำแหน่งที่เหมาะสม โดยปกติเราจะแนะนำให้ไม่ให้คนไข้เนี่ยค่ะ ยกแขนข้างที่ทำหัตถการเหนือไหล่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ โดยจำเป็นอาจจะต้องสวมเสื้อในเสื้อที่เป็นกระดุมหน้านะคะ ไม่ไม่แนะนำให้สวมเสื้อยืด เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ยกแขนขึ้นค่ะ สาม เรื่องการดูแลแผลค่ะ เราจะให้คำแนะนำคนไข้ระวังไม่ให้แผลเปียกน้ำ ห้ามแกะ เกาแผล เปิดแผล และทำแผลเองค่ะ จนกว่าจะมาพบแพทย์ตามนัดตรวจดูแผลหลังจากที่ทำหัตถการประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ แล้วก็ให้คนไข้สังเกตความผิดปกติของแผล หากมีอาการบวม แดง ร้อน หรือเป็นหนองนะคะ มาพบแพทย์ก่อนวันที่ทำนัดได้ค่ะ สี่ เรื่องการตรวจตามนัดนะคะ เราจะมีการมาตรวจตามนัดดังนี้ค่ะ นัดแรกนะคะ คือนัดดูแผลรวมถึงการเช็คเครื่อง เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากออกโรงพยาบาลค่ะ นัดครั้งที่สองก็คือนัดหนึ่งเดือนเพื่อดูการทำงานของเครื่องกระตุกหรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจค่ะ นัดครั้งที่สามนะคะ ก็คือนัดสามเดือนหลังใส่เครื่องนะคะ เพื่อตรวจเช็คการทำงานและปรับโปรแกรมของเครื่องให้เหมาะสมกับคนไข้ค่ะ นัดครั้งที่สี่นะคะ นัดหกเดือนหลังใส่เครื่องนะคะ เพื่อตรวจเช็คการทำงานและปรับโปรแกรมของเครื่องค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนัดทุกหนึ่งปีนะคะ เพื่อตรวจเช็คการทำงานของเครื่อง ปรับโปรแกรมของเครื่องให้เหมาะสมกับคนไข้ รวมไปถึงการตรวจเช็คแบตเตอรี่ของเครื่องด้วยค่ะ ห้า เรื่องของการรับประทานอาหารและยานะคะ คนไข้ที่กลับออกจากโรงพยาบาลเนี่ยจะได้รับยาฆ่าเชื้อนะคะ ให้คนไข้รับประทานยาฆ่าเชื้อตามคำสั่งของแพทย์ให้ครบนะคะ ส่วนยาที่ทานประจำก็สามารถทานได้ตามปกติค่ะ หก เรื่องการเดินทางค่ะ คนไข้จำเป็นจะต้องพกบัตรประจำตัวผู้ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่เสมอนะคะ เมื่อเดินทางขึ้นเครื่องบิน แสดงบัตรเมื่อผ่านประตูนะคะ จะได้รับการตรวจค้นด้วยมือแทนตรวจค้นด้วยเครื่องค่ะ ส่วนในการเดินผ่านประตูที่มีการตรวจเครื่องอาวุธหรือโลหะนะคะ จะไม่มีผลต่อการทำงานของเครื่องค่ะ ยกเว้นยืนค้างนานๆอาจจะมีผลต่อการทำงานของเครื่องได้ค่ะ แต่เมื่อพ้นประตูไปนะคะ เครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือ warning sign ที่เราจะต้องให้คำแนะนำคนไข้หากมีอาการเหล่านี้ต้องมาพบแพทย์ก่อนนัดหมายนะคะ อาการแรกก็คือหากรู้สึกว่าหัวใจเต้นช้าหรือเร็วผิดปกติ หรือมีอาการเวียนศีรษะ มีสะอึก เป็นลม หรือแผลติดเชื้อนะคะ แผลติดเชื้อในที่นี้คือมีอาการบวมแดงร้อน หรือเป็นหนอง สามารถมาพบแพทย์ก่อนนัดหมายได้ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือการพยาบาลผู้ป่วยที่ใส่ Cardiac Device และการเฝ้าระวังค่ะ หวังว่า ผู้ที่รับการอบรม ไอ ซี ยู Refreshing ทุกท่านนำประโยชน์นี้ไปใช้ในการดูแลคนไข้ที่ใส่ Cardiac Device ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ